ดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องเออคิตตี้ Channel นะคะวันนี้นะคะเออนะคะ ก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่ๆนะคะ แต่ว่าเมื่อวานพี่ลืมลงนะ เมื่อวานคือพี่ลืมลงแล้วเพราะพี่จะลงแล้วเออกิจกรรมนี้นะคะก็ชื่อกิจกรรมว่าโลหิตอาฆาตนะคะ ก็เป็นวันที่ login นะคะ login วันที่อ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนห้านะคะ ส่วนมันก็มีอะไรแล้วประกาศจับอะไรเอาแล้วไม่ต้องสนใจนะคะ แล้วก็มาส่วน ทางของมันนะพี่ก็ยังพี่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะ แล้วแต่คุณชอบนะพี่รอให้มันใหม่มันมาใหม่ดีกว่าเนาะเออเพราะพี่ไม่ค่อยชอบนะทุกคน แต่ละคนคิดว่ามันสวยใช่ไหมสำหรับพี่มันแบบ แค่เป็นสีแดงเหมือนเอาหลอกเอาเงินอะไรแบบนี้ทุกคนเราก็ยังไม่เติมนะ เราก็เออคอเอาไอ้พวก support อะไรพวกเนี้ยพี่ทำมาสองวันแล้วทุกคนคือพี่ลืมลงเว้ย ก็มีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือแจกท่านะทุกคนเดี๋ยว อันไหนตรงไหนท่านะทุกคนนะพี่ดูก่อน เนี่ยทุกคนมันจะมีแจกท่า ท่านี้ทุกคนเนี่ย ในบ้านนะทุกคนแล้วก็มีอะไรมาอยู่ที่หมัดนะทุกคน ที่แขนแล้วก็ตบตบอ่าเหมือนดีว่า เออเอวเธอเด้งเด้ง <laughs> มันไม่ค่อยคล้ายเลยนะคน เออก็เรียกมาซื้อจะเอากันได้นะทุกคนอันนั้นคือพี่สะสมได้ประมาณแปดแต้มแล้วนะ แต่พอพี่รวมรวมชุบทั้งหมดเนี่ยประมาณหกสิบนะ พี่ยังได้แปดอยู่เลยคือแบบอีกตั้งหลายอันเลยอะแล้วมันก็จะมีอันนี้ให้ด้วยทุกคนเขาเรียกว่าระเบิดปะ โอ้ยระเบิดอย่างสวยทุกคน ก็คือมาให้พี่ทำภารกิจแล้วพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำภารกิจอะไรมันเป็นอะไรไม่รู้อะทุกคน ทำภารกิจเล่นอะไรไม่รู้อะทุกคน แล้วมันจะเลยตัวละครอะไรไม่รู้อะทุกคน ต้องไปดูก่อนนะทุกคน เนี่ยมันจะมีในตัวละครอะไรอะอันไหนอะ เนี่ยเนี่ยนี่ทุกคนเห็นปะเล่นสี่วีสี่คือแบบอะไรอะคือพี่งงมากเลยทุกคน คือมันต้องเล่นสี่วีสี่จันดับหรือว่าสี่สี่วีธรรมดา พี่ก็เลยลองเล่นเป็นสี่วีสี่จันดับพี่ว่ามันน่าจะตึงไปพี่ก็เลยเอาเป็นสี่สี่ธรรมดาเนาะ เออทุกคนเล่นป้าเดี๋ยวแต่พอพี่เล่นเสร็จแล้วพี่จะมาให้ดูนะว่ามันได้ไหมโอเคไหม โอเคป่ะทุกคน เดี๋ยวนึงนะเครื่องแหลกอ๋อเครื่องแหลกทุกคน เออก็คือเดี๋ยวลองไปเล่นอันนี้เสร็จก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยใช้อีกทีนะ คือตอนนั้นเมื่อกี้พี่ก็ไปเล่นมาแล้วนะทุกคนแล้วพี่จะลองไปดูนะ ว่ามันอ่ะไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม มันตรงนี้ อ๋อตรงนี้ ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยเออโอเค เออเขานับลองไปเล่นสี่วีสี่ธรรมดาปะ คือเมื่อกี้พี่เล่นไปว่าพี่แรงล้นเลยทุกคน อยู่ตกอยู่ตรงนี้เลย Go ไอ วี ค่ะ คือเดี๋ยว แต่พี่ลองไปสุ่มอันนี้ก่อนว่ามันสุ่มได้ไหม นี่อันนี้อันนี้มันเป็นแบบเวลาพี่ต้องสุ่มอะไรแบบนี้นะพี่ต้องสุ่มเลย อะโนโมโนโมโนโม love you love you love you มันทำได้ไหม มันทำได้ไม่ได้ อืมคือตอนนั้นก็คือ ลองไปกดอะไรตรงนี้ดูภารกิจภารกิจต้องทำอะไรได้สองเกมเหรอได้ไปหนึ่งเกมแล้วทุกคนก็คือตอนนี้เราขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้เอ๋ยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ติ๊งตอง